วันนี้อยู่กับพี่แจงครับ แล้วก็อยู่กับพี่วุฒิพี่วุฒิเป็นคนที่รูปหล่อ นี่คือพระเอกหัดยางยืดทุกคน แล้วหลานชอบ
ครับ
ขอ character แบบนี้อยู่กับบรรยากาศแบบนี้นะ ลาล่าอยู่กับพระเอกของเราก็คือเจ้าโลมา เจ้าโลมาเป็นลูกของฉลามชน แม่ของฉลามชนเป็นสายดาวซีพี แล้วก็พ่อจำไม่ได้แต่มีคร่าวๆอยู่ในการ record งานวิดีโอ
พ่อก็สตังค์ครับ
เจ้าสตังอ่ะเจ้าสตังเนี่ยเป็นควายทางอุทัยเนาะ
สายปลาเงิน ครับ
โดยพื้นฐานแล้วฝั่งแม่ของเจ้าโลมาเนี่ยจะเป็นสายปานสุริน ปานสุรินก็คือต้นสายของควายกลมที่เกษตรกรได้พัฒนากันยาวๆในรอบประมาณน่าจะร่วมสิบปีบวกๆได้แน่นอนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะถ้ายืนในระดับของแม่พันธุ์ประจำฟาร์มมันจะเป็นสายปานจุรินสายพญาหงส์สายดาวซีพีสายเบิ้มพันล้านปู่เบิ้มสายเพชรอุดรสายหลังๆก็จะมีฝั่งอุทัยเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
พี่แจงสูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
ครับ
โลมาสูงร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเลยครับ
เฮ้ยคนกับควายเท่ากันแล้วครับ
<laughs>
ควายอายุกี่ปี
สองปีห้าเดือนครับ
ผู้หญิงผู้หญิงกลัวควายไหม
แจงกลัวไหม
ผู้หญิงไม่ค่อยเล่นกับควายเท่าไหร่แต่วันนี้คือเป็นการให้อยู่กับการจับและก็การจูงแต่ไม่แน่การที่กลัววันนี้ไม่ใช่วันข้างหน้าจะจูงควายเข้าสนามไม่ได้นะจ๊ะบอกเลยจ้ะว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนที่จูงควายคนใหม่แล้วเป็นดาวรุ่งที่มาแรงแซงทางโค้งระดับเบอร์พี่ๆคำว่าพี่ๆก็คือคนที่เคยจูงควายมาในในรอบหลายๆสนามหรือหลายๆปีเนาะเจ้าโลมาถ้าดูจากสนาลักษณะหน้าเขาดูคันช้อนไหม
ครับ เท่าที่ดู ผมผมคิดว่าเป็นคันช้อนนะสำหรับผมอะ
ใหญ่หรือกลางหรือน้อย
คันช้อนใหญ่ครับ
ใหญ่เลยนะ
ครับ
ถ้าควายตัวผู้อย่างนี้คือรู้สึกว่าณเวลานี้เขาทำไมรู้สึกว่าเห็นแล้วชอบชอบเป็นควายที่มีหน้าเขาเรียกอะไรนะอ่าทรงเสียนะเออแล้วถ้าถ่ายให้เห็นนี่เห็นไหมมันดูอลังอลัง
อ่าทรงเสียครับทรงเสีย ครับ
หน้าเขาไปแล้วเหลี่ยมตัวก็ไม่ธรรมดาเป็นควายที่เขาเรียกว่าเป็นทรงตัวที่เสมอเนาะ
สี่ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อาสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ลึกหนาลึก
เป็นการเขาเรียกว่าเป็นลูกของฉลามชนเห็นงามโดยแท้ก็ตัวนี้แหละครับจากการ breeder อยู่ที่ขออนุญาตนะเพราะว่าบางทีเจ้าของฟาร์มอาจจะได้ยินแล้วอาจจะน้อยใจว่าเฮ้ยแม่ฟาร์มอยู่ที่นี่ทำไมไม่เคยเอ่ยสักทีขอหน่อยครับว่ามาจากที่ไหนเอ่ย
ครับ อ่าแม่แม่พันธุ์แม่แม่ของเขาก็อยู่ที่อ่า ดับเบิลยู ดี Farm ของพี่วันดีครับอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ ร้อยเอ็ด
ครับ
ห่างจากเรากี่กิโล
ร้อยยี่สิบโลประมาณนี้ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
กี่ปีถึงได้รู้จักว่าเราได้รู้สึกว่าชอบในลักษณะควายแบบนี้หามากี่ปีเฟ้นหากี่ปี
ก็ตั้งแต่เลี้ยงเลยครับตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลย
เป็นการพัฒนาแล้วก็ชอบในหลักการของการเลี้ยงควายแบบเนี้ย ถือว่าถูกใจแล้วหรือยัง
ถูกใจแล้วครับ แบบนี้ถูกใจหายากครับ
ครับ
แบบนี้หายาก
ใช่ไหม
ใช่ครับ หายาก
หายากแต่ว่าหาได้อยู่นะ ก็ล่าสุดมาอยู่กับทางพี่วุฒิได้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
<laughs> มาอยู่กับผมได้สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือนแล้ว
เป็นความชอบที่น่าจะมีให้เห็นทั้งหมดแหละ ในรอบของการเข้าสนามพี่วุฒิอยากจะเข้าสนามที่ไหนบ้าง ในรอบฤดูกาลหน้าซีซั่นอยากจะเดินสนามบ่อยๆอยู่ไหม
ก็อยากจะอยากจะเดินอยู่ครับ
ครับ
ถ้าถ้าว่างนะ <laughs> ก็อยากจะไปครับ
ครับ
อยากจะเดินพาเขาไปเดินหาพบปะ
ครับ ครับ
พี่น้องเราชาวควาย
เอาอย่างนี้ครับ หลานล่าจะทำ เอ็ม โอ ยู กับทางพี่วุฒินะ พี่วุฒิขออนุญาตนะ ถ้ายังไงพี่น้องอยากจะเห็นคอมเมนต์ได้นะครับ ไปถ่ายให้ดูหน่อย ไปอัปเดตให้ดูหน่อยหรือว่าล่าสุดโลมาเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการไปกลับผสมจริงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ให้พี่วุฒิเดี๋ยวจะโทรหาพี่วุฒิแล้วพี่วุฒิพี่น้องอยากจะเห็นแล้วนะ ล่าสุดเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ ถ้าพี่วุฒิไม่ได้ไปสนามไม่ได้ไปพบปะพี่น้องเนาะ
ครับใช่ครับ
จริงๆพี่วุฒิน่ะทำในเรื่องของกิจการของเราก็คือซ่อมเป็นอู่รถเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ทางพี่แจงก็จะอยู่หน้าร้าน แล้วก็จะมีพ่อกับแม่น่ะคอยดูแลประคับประคองการเลี้ยงควาย แต่ตอนเย็นนะก็กลับมาอยู่กับการเลี้ยงควายแหละ ทีนี้อยากจะฝากของในเรื่องของเบอร์โทรครับพี่วุฒิครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้าหนึ่ง
ครับ
หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม
ครับ แล้ว
เฟซบุ๊ก เฟซ เฟซบุ๊กก็ปรมีฟาร์มควายควายงามควายไทยครับ
ครับ แล้วก็พิกัดด้วยพี่วุฒิครับ
พิกัดก็อยู่ที่บ้านดอนอุมลัวตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ อยากจะมาในเรื่องของการไปกลับทัพตัวจริง อยากจะมาในเรื่องของโครงการน้ำเชื้ออย่างนี้มีแผนให้พี่น้องไหมครับ
มีมีครับแต่ตอนนี้มีก็ก็ก็เปิดรับผสมจริงแล้วครับอยู่ที่
ครับ
สองพัน บาท
สองพัน เอาจนติดเลยเนาะ
ครับผม
อยากจะมา
ก็ถ้าเข็นมาเอาจนติดเลยครับ
ครับ
ครับผม
ทุกอย่างเดี๋ยวโทรมาหาพี่วุฒิ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังอายุไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่หรอก เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่แต่ก็เป็นการส่งข่าวอัปเดตให้พี่น้องได้เห็น
ครับผม ครับ
เพราะน้องอายุอยู่ที่สองปีกับอีกห้าเดือนเนาะ กับฟันหนึ่งคู่
ครับ
แต่ยังขึ้นไม่ได้เยอะหรอกเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ แล้วก็
ก็เพิ่งขึ้นมา
ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อย
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดได้ครับประมาณเนี้ย
ห้าสิบเจ็ดครับ เป็นการอัปเดต
ครับ
ส่วนน้ำหนักเท่าไหร่พี่วุฒิ
น้ำหนักนี่ไม่ได้ชั่งเลยครับน่าจะยืดดันดันแปดร้อยเก้าร้อยอ่ะ
เนาะ
ครับ
มีให้แน่ๆทุกคนครับ เป็นความชอบ ทุกคนชอบไหมล่ะ นี่ เห็นไหม เหลี่ยมตัวสวยงามมาก สง่างาม ตัวนี้จะเป็นดาวรุ่งที่ใหญ่แล้วยักษ์อีกหนึ่งตัว
พอละ
ฝากด้วยครับ กับการติดตามจาก จาก จากเนี่ยที่หลานลามาถ่ายให้เห็น แล้วก็ดูอนาคตเนาะ พี่วุฒิคิดว่าเขาจะมีสูงเท่าไหร่ในอนาคตครับ
ครับ ก็ คิดว่าน่าจะร้อยหกสิบห้าน่าจะได้นะ
นะพี่วุฒิฝั่งนี้ ครับ
ครับร้อยหกสิบห้านี่ต้องมีครับ
มีแน่นอนร้อยหกสิบห้าแต่ในเรื่องของลำตัวก็บอกเลยว่าในระดับนี้แล้วถ้าเอามาพัฒนาร่วมกับแม่พันธุ์สายบ้านๆสายพัฒนานี่ก็คือจะเป็นในทิศทางที่ดีมากๆเลยเนาะพี่พุทธเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่
เพราะเขากระดูกโครงสร้างใหญ่ครับ เขาเปิดกว้างเขาใหญ่ลำตัวยาว
พี่แจงเดี๋ยวขยับหน้ากล้องเอ่อขยับหน้าไปอยู่ตรงนู้นเลยไป นี่สวยไหม ไม่มีไม่ไม่มีส่วนในเรื่องของแบบว่าอ่า
ไปลงไป
ข้อที่รู้สึกว่าไม่มีคะแนนนะมีคะแนนให้ทุกจุดเลยมีความสวยงามสง่า
ครับ
พัวหางนี่ตรง
หางยาวใหญ่
หางเข้าท้ายหน้าเขาเป็นควายยักษ์ใหญ่งามโดยแท้เลยถ้ามาในราคา สองพัน นี่บอกเลยว่า เอ่อเป็นการช่วยเกษตรกรและหลานๆสนับสนุนได้เลยว่าตัวนี้ถ้าเอามาใส่กับแม่พันธุ์ที่คอกบอกเลยว่าเป็นควาย อนาคตลูกของเขานะ
ครับ
จะเป็นควายที่เข้าสนาม ได้
มันยักษ์บวกงาม
อืม
ครับ ยักษ์บวกงาม
ได้ดีดีเลยนี่เห็นไหมยืนสวยอารมณ์ดีเนื่องเชื่องแล้วก็นี่ทุกส่วนหลานๆมองแล้วรู้สึกว่า เป็นการคัดควายจากพี่วุฒิที่มีประสบการณ์ในการคัดควาย สี่ถึงห้า ปีนะ
ครับ
สำหรับวันนี้อยากจะฝากอะไรครับจุดเด่นของ อ่านี่เลย
เด่นก็เด่นทุกจุดอ่ะ <laughs> ตัวนี้ก็เด่นทุกจุดครับ
ว่า
กระดูกโครงสร้างหน้าเขา
ครับ
ความยาวความลึกของลำตัวหางได้หมดครับไข่ตรงสวย
ครับ
ครับ
นี่แหละความชอบแบบนี้ก็ไม่มีที่ไหนครับขอพิกัดอีกรอบหนึ่งพี่วุฒิครับ
บ้านดอนอุมรัวตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนะต้องขอบคุณพี่น้องที่ดูจนจบแล้วก็ฝากด้วยครับอัปเดตล่าสุดจะเป็นยังไงในรอบทุก แล้วแต่พี่วุฒิจะให้หลานมาแต่อยากจะเห็นในรอบสามเดือนเนาะพี่วุฒิเนาะ
ครับ
สามเดือนสี่เดือนแต่พี่วุฒิถ้ามีกิจกรรมก็จะเอาไปโชว์ฝากด้วยสำหรับคลิปนี้พี่วุฒิขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณลาลาครับ
สวัสดีครับ พี่แจง เออสวัสดี <laughs> ไปแล้วพี่วุฒิบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน